เมาฉ่ำยำบันเทิง
หากันให้ควักเลยทีเดียวค่ะ เมื่อพิธีกรตัวเปิดอย่างเต๋าทีวีพูออกมาเปิดประเด็นร้อนวงการ บอกว่าพิธีกรดังอักษรย่อสองพยางค์โดนสั่งปลดทุกแพลตฟอร์ม เหตุผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม พร้อมทั้งบอกอีกว่าพลาดงานเดียวแล้วจอดไปตลอดชีวิต งานนี้เลยทำคนพุ่งเป้าไปที่พิธีกรเบอร์หนึ่งอย่างหนุ่มกรรชัย แถมมีเพจเอารูปของเจ้าตัวไปทำให้เข้าใจไปเลยว่าต้องเป็นหนุ่มกรรชัยแน่ๆ ตัวเลยไม่อยู่เฉยออกมาโพสต์ภาพพร้อมเผยว่าอะไรอะไรก็กูสินะ ไม่คิดว่าเป็นไอ้ป๋องบ้างหรอ มันชื่อกพลนะ แฮชแท็กอยู่ดีๆก็ตกงานว่างั้น แฮชแท็กผู้ใหญ่ไม่รักซะงั้น พร้อมปิดท้ายด้วยอิโมจิร้องไห้ ซึ่งก็มีคอมเมนต์เข้ามาแซวพ่อมากมาย ร้องอุ๊ย เอ็นดูในความที่อะไรๆก็นึกถึงแต่หนุ่มกรรชัย การเคลื่อนไหวของพี่หนุ่มก็ถือว่าเป็นเหมือนการแซวๆขำๆให้กับข่าวที่โยงมาถึงตน ก็เลยดึงเอาเพื่อนรักอย่างพี่ป๋องกพลมาเล่นด้วย และนี่ถือเป็นการปฏิเสธข่าวแบบทางอ้อมนะคะ ว่าพิธีกรที่ถูกสั่งปลดนั้นไม่ใช่ตนอย่างแน่นอน มีอีกหนึ่งพิธีกรดังที่หลายคนไม่พลาดที่จะกล่าวถึงนั่นก็คือดีเจพีเคปิยวัฒน์ที่หายหน้าหายตาไปจากโซเชียลพักงานพักใจให้กับดราม่าฉาวนอกใจภรรยาโยเกิร์ตจนต้องเซ็นใบหย่าเนื่องจากเต๋าทีวีพูได้บอกใบ้เพิ่มเติมว่าพิธีกรหนุ่มคนนี้พูดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษถูกผู้ใหญ่สั่งปลดทุกรายการทุกแพลตฟอร์มไม่ให้ร่วมทุกกิจกรรมซึ่งผู้ใหญ่คนนี้เป็นถึงระดับประเทศมีรายการอยู่ในมือหลายรายการทำให้พิธีกรคนนี้มีงานที่ลดน้อยถอยลงไปค่ะล่าสุดแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ได้เผยถึงหนึ่งในหลายรายการที่พิธีกรหนุ่ม พี เค ทำอยู่อย่างรายการคุยแซบโชว์ว่าเจ้าตัวยังไม่ได้ถูกปลดรวมทั้งรายการแฉข่าวเช้าก็ยังเห็น พี เค ไปจัดรายการอยู่รวมไปถึงใน IG ของพิธีกรหนุ่มเองเนี่ยก็ได้ออกมาแจ้งว่า comeback แล้วค่ะและหากพูดถึง พี เค งานที่โดดเด่นของเจ้าตัวอีกหนึ่งงานคงหนีไม่พ้นการเป็นพิธีกรบนเวที Miss Universe Thailand ซึ่งต้องใช้ skill ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อ run เวทีแบบสดๆและหลังจากการหย่ากับโยเกิร์ตได้มีกระแสเรียกร้องให้ปลด พี เค ออกจากการเป็นพิธีกร Miss Universe Thailand ซึ่งด้านปุ้ยปิยาพรแสนโกสิกบอส ที พี เอ็น ก็ยอมรับว่ามีแนวโน้มที่อาจจะเปลี่ยนแต่ทั้งนี้ต้องขอพูดคุยกับเจ้าตัวก่อนซึ่งผู้สื่อข่าวของเราได้รับรายงานว่าเวที Miss Universe Thailand มีความเป็นไปได้มากว่าจะมีการเปลี่ยนพิธีกรแต่ในส่วนที่ว่าใครจะมาทำหน้าที่แทนก็ต้องรอสรุปอีกทีค่ะก็เรียกว่าเป็นตัวแปรที่เข้าข่ายอักษรย่ออยู่ไม่น้อยนะคะสำหรับ พี เค ที่มีชื่อสองพยางค์พูดเก่งทั้งไทยและภาษาอังกฤษแต่ถึงอย่างไรเราก็ต้องมาติดตามกันต่อค่ะว่าพิธีกรที่ถูกผู้ใหญ่ระดับประเทศสั่งปลดจะใช่ พี เค จริงหรือไม่แต่ที่แน่ๆตัดออกไปเลยหนึ่ง choice นั่นก็คือพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ